ทุกคนครับ วันนี้พี่จะไปโซนฟรีสไตล์นะ หัวใจที่ลอยไป จากดินแดนที่แสนหายแสนไกล สุดขอบฟ้าหัวใจ หัวใจ ผมจะลองเป็นผู้เล่นใหม่ ผมเคยทำคลิปนั้นไปแล้วนะ แต่ผมจะมาอยู่ในโซนฟรีสไตล์ไง ว้าว ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้ง หัวใจพี่แทบจะถึงเบอร์ พังถึงแม่ อ้าวอดัมงัดหัวอดัมงัดหัว ดวงดาว ดวง ใจที่ลอยลงไปบนนภา สุดฟ้าหัวใจ ไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบจะถึงเบอร์มึงพังถึงแม่แมวน้อย กระนาวนั้นแดงกว่าใครใจพี่จดนภาสุกะดวงดาราดวงดาราดวงดาราดวงดาวดวงไหนดวนใช้ วอนที่ใช้ไฟ ไฟ จง ไปถึง โอ้ อุ้ย รำวิ่งหนีไม่ทันอ่ะ